วันนี้ผมเนี่ยก็จะมาสอนการเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดของ Facebook นะครับ เป็นการไลฟ์สดใน Facebook เนาะใครที่กำลัง ทำการตลาดออนไลน์นะครับ แบบนี้นะเป็นการขายเสื้อผ้าครับใน Facebook เนาะ ก็เป็นเพจที่เปิดใหม่ผมก็แนะนำกันนะครับเพราะว่าบางคนไลฟ์สดอาจจะมีคนดูอยู่น้อยประมาณ61คนนะบางคนอาจจะคนดูไม่มีเลยนะ อยากจะเอาตัวช่วยนี้ไปเปิดการมองเห็นให้กับตัวไลฟ์สตรีมสดของเราก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็มาที่ ไลฟ์สดสตรีมของเราที่ตะกอนปั๊มแล้วก็จะเลือกเป็นโฟนนี้แล้วกันนะครับ
ต่อแล้วท่าดีมาก
ตัวนี้ก็สังเกตว่าครับคนดูอยู่ที่ประมาณ 59 คนครับ60 คนตีไปนะประมาณนี้ครับยังไม่เกิน 60 คนเนาะอยากจะเพิ่มให้คนดูมียอดความน่าเชื่อถือมากกว่านี้แล้วอยากเปิดการมองเห็นให้กับตัวไลฟ์สตรีมนะผมก็จะเป็นการคัดลอกลิงก์ตรงนี้มานะครับ แล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ KFM ครับก็เป็นเว็บไซต์ที่ผมใช้อยู่ประจำนะแล้วก็ใช้ในการปั๊มทำการตลาดออนไลน์ต่างๆนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่แล้วก็บริการทั้งหมดครับมีให้เลือกทุกแพลตฟอร์มเลยนะก็มีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram Twitter นะครับผมก็จะเลือกในส่วนของตัวเพิ่มคนดูไลฟ์สด Facebook แล้วก็หาคำว่าเพิ่มคนดูไลฟ์สดตรงนี้นะครับ ก็สามารถกดตามผมก็จะไปช้าๆแล้วกันเนาะเผื่อใครที่ตามไม่ทันนะครับ มาที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริการทั้งหมดนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าท่านผู้ชมต้องการเลือกคนดูอยู่ที่ประมาณกี่นาทีนะก็มีให้เลือกอยู่ขั้นต่ำอยู่ที่30นาทีนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่180นาทีนะครับ นี่เพื่อนๆก็สามารถเลือกเวลาที่ต้องการปั๊มได้เลยนะผมก็จะเลือกอยู่ที่30นาทีแล้วกันครับ ตรงนี้แล้วก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมาส์ที่วางลงมาได้เลยครับตรงคำว่าลิงก์เนาะ แล้วก็ครับตรงนี้เป็นปริมาณนะครับปั๊มนะขั้นต่ำอยู่ที่50ครับสูงสุดอยู่ที่2,000นะเพื่อนๆก็สามารถเอาคนดูเลือกได้เลยว่าคนดูเอาไปเพิ่มเท่าไหร่นะผมก็จะเลือกประมาณ100คนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นปริมาณนะ เป็นค่าบริการครับ100 บาทอยู่ที่23 บาทนะครับแล้วก็สามารถเช็คยอดเงินว่าเพียงพอไหมนะเพียงพอเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคตัวนี้ก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วนะก็รอยอดเราขึ้นสักครู่ก็ประมาณ 4-5 นาทีระบบทำการปั๊มอัตโนมัติเลยเนาะเดี๋ยวอาจจะช้าเลยก็อยู่ที่ระบบของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ เราก็สามารถมาติดตามประวัติย้อนหลังได้ที่ตรงนี้คลิกคำว่าประวัติการสั่งซื้อครับตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการซื้อทั้งหมดกับตัวเว็บไซต์นะตัวนี้ก็แสดงเลขที่ดีครับแล้วก็วันที่แล้วก็เป็นลิงก์ที่เราซื้อไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ มาสอนใช้งานเว็บไซต์ก่อนนั้นรอยอดขึ้นนะครับตัวนี้ก็เป็นการเติมเงินนะเพื่อนที่เข้าใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินในการใช้งานตัวนี้ก็สามารถเลือกช่องทางการชำระเงินครับมีอยู่4ช่องทางนะมีทั้งสแกน QR Code ธนาคารครับแล้วก็ True Money Wallet อังเปา Wallet นะครับหรือว่าบัตรเครดิตบัตรเดบิตครับ ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นประวัติการเติมทั้งหมดกับตัวเว็บไซต์นะครับ ผมก็แนะนำเป็นตัวสแกน QR Code ธนาคารกันนะเพื่อนๆน่าจะมีทุกธนาคารครับ ตัวนี้ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะ ก็เพื่อนๆเติม 1,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะได้โบนัสอยู่ที่ 3% นั้นเพื่อนเติม 5,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะรับอยู่ที่ 5% นะครับ สำหรับผมจะเติมสักประมาณ 1,000 บาทครับเพื่อนๆก็กรอกจำนวนเงินไป 1,000 บาทนะ แล้วก็ตรงนี้ครับก็สามารถกดคำว่าการเติมเงินนะครับตรงนี้ก็ระบบก็จะสแกน QR Code นะก็สามารถเอาไปสแกนได้เลยครับแล้วจะเอาไป มีมือถืออีกเครื่องหนึ่งก็สามารถกดสแกนแล้วก็กดยืนยันการโอนได้เลยนะครับ พอโอนเรียบร้อยแล้วระบบจะทำการ add เครดิตทันทีเลยเนาะ ปึ๊บกลับมาที่ไลฟ์สดโอเคตัวนี้ก็ขึ้นคนดูขึ้นเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับก็สังเกตว่าคนนี้คนดูอยู่ที่ประมาณ191กับ191คนนะประมาณนี้ครับจากของเดิมอยู่ที่ประมาณ60คนครับก็ถือว่าเปิดฟีดแล้วก็เปิดการมองเห็นของ Facebook ได้ดีเนาะ นำกันนะครับใครที่อยากจะเปิดการมองเห็นหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับตัว Facebook ครับผมก็แนะนำเป็นบริการนี้เลยเนาะใครที่เปิดเพจใหม่ครับหรือว่าอยากขายของก็แนะนำบริการนี้ในเป็นการเปิดการมองเห็นกับตัว Facebook นะครับ โอเคครับส่วนคลิปนี้น่าจะไม่มีแล้วนะก็มีคนดูขึ้นเข้ามาเรียบร้อยครับใครที่อยากคนทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วเจอคลิปหน้าผม